นี่เป็นภาพบรรยากาศตั้งแต่ตอนเริ่มเกมเลยนะครับ
ครับ
นอร์เวย์นั้นเคลียร์บอลก่อนนะครับ
และนี่ครับจากลูกเตะมุมยิงเข้าไปแล้วนะครับคิมโบกยองเนี่ยแต่ว่าผู้ตัดสินเนี่ยเป่าให้เป็นจุดโทษเพราะว่าตรงกลางมีการทำฟาวล์แล้วก็เจ้าตัวยิงเองครับแล้วก็เข้าไป
ครับ ยิงได้เด็ดขาดมากนะครับคนละทางกับผู้รักษาประตู
ครับ และนี่เป็นประตูที่สองนะครับยิงลูกนี้สุดยอดนะครับทางคิมฮอนซอง
ครับ ยิงยากนะครับแต่ว่า
จองโฮ วางบอลยาวขึ้นหน้าไป โอ้สวยมากครับจังหวะนี้ได้โอกาสแล้วเกาหลีใต้ประตูที่สามเรียบร้อยครับโอ้โหเด็ดขาดจริงๆเป็นทางด้านซอจองจินครับปีกขวาแลบมาทางด้านซ้ายครับเก็บบอลแล้วก็ยิงเข้าไปอย่างสวยงาม
ต้องชมจังหวะจับบอลนะครับเพราะว่าจังหวะที่เขาจับบอลลงนี่ได้เปรียบนะครับไม่จำเป็นต้องแตะหลบหรือว่ากระชากบอลหนีเลยครับจับบอลแรกนี่หนีกองหลังนอร์เวย์ได้อย่างเด็ดขาดเลยครับ
เอาละครับก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นนั้นว่าเกาหลีใต้ครับถล่มนอร์เวย์ไปขาดลอยเลยนะครับสามประตูต่อศูนย์
ครับ
ได้ประตูจากจุดโทษของคิมทางคิมโบกยองนะครับ
โน ครับ
แล้วก็ประตูที่สองจากคิมฮอนซองประตูที่สามปิดท้ายจากทางซอจองจินนะครับ
ครับก็เป็นประตูที่สวยงามทุกประตูนะครับ
ก็ถือว่าเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมครับแล้วก็เก็บสามคะแนนได้นะครับส่งผลให้เกาหลีใต้นี่มีเป็นเจ็ดแต้มแล้วก็ได้แชมป์รายการนี้อย่างแน่นอนแล้ว
ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวคงจะต้องไปลุ้นในนัดถัดไปนะครับ
ครับ
คู่สุดท้ายของเกมวันนี้ก็คือเดนมาร์กจะเจอทีมชาติไทยทีมชาติไทยจะชนะสักเกมหรือเปล่า
ครับต้องดูครับว่าจะส่งท้ายเอาใจแฟนๆได้สำเร็จหรือไม่นะครับ
ใช่นะครับส่วนเกาหลีใต้ก็คงจะอยู่รอพิธีการ